สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้วสองปอเปลี่ยนเกม สั่งปลัดฉดีลตั้งพรรคใหม่สองปอเคาะตั้งพรรคสำรอง โดยมอบหมายให้ปลัดฉได้ดิบได้ดีในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์คอยเดินเกมดีลลับ การเมืองเริ่มขยับปรับเปลี่ยน ยกเครื่องกันครั้งใหญ่ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย ที่บรรดาแกนนำพรรคทยอยลาออกจากตำแหน่ง กรรมการบริหารพรรคเพื่อเปิดทางให้คัดเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในวันที่หนึ่งตุลาคม สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยส่อเค้าร้าวหนัก แตกต่างจากสถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐที่ดูภายนอกยังแข็งแกร่ง บรรดานักเลือกตั้งสนับสนุนบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้นั่งเก้าอี้สรหนึ่ง นามรหัสเรียกขานนายกรัฐมนตรี ชนิดไม่แตกแถว แถมบิ๊กทหาร สั่งการให้ลูกพรรคซ้ายหันขวาหันไม่มีใครแตกแถวแต่ขึ้นชื่อว่าการเมืองไม่มีอะไรแน่นอน มิตรอาจกลายเป็นศัตรูได้ภายในพริบตา ฝ่ายเสที่คอยคิดวางเกมกับบิ๊กตู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ไม่ไว้ใจขุนพลพลังประชารัฐเต็มร้อย โดยเฉพาะกลุ่มสามมิตรที่ทั้งต่อทั้งรอง จนบิ๊กทหารออกอาการอึดอัดใจหลายครั้ง ล่าสุดมีกระแสข่าวบิ๊กปอผู้ยิ่งใหญ่คุมกระทรวงดูแลคนทั่วประเทศ ชงไอเดียตั้งพรรคสำรองเอาไว้ โดยอ่านเกมการเมืองกับบิ๊กปอลงความเห็นตรงกันว่าพรรคพลังประชารัฐอาจจะใช้สู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ได้ เพราะแบรนด์ถูกตีตราว่าเป็นพรรคที่ถูกใช้หาผลประโยชน์ทางการเมืองมากกว่าทำประโยชน์เพื่อประเทศ หลังอย่างกระแสอยู่สักระยะทั้งสองปอหารือกันทางลับขอตั้งพรรคสำรองโดยมอบหมายให้ปลัดฉซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับก๊วนการเมืองแถมยังเคยร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยและเป็นใหญ่ในยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่ากันว่าปลัดฉคือคีย์แมนคนสำคัญคือคนที่พร้อมเดินเกมให้นายใหญ่นายรองงานอะไรก็ไม่เกี่ยงหากนายสั่งการปลัดฉทำได้หมดไม่มีปัญหาหลังจากนี้จับตากันว่าพรรคสำรองของสองปอจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะหากสานฝันให้เป็นจริงมีหวังพรรคพลังประชารัฐถูกทิ้งคงเหลือเพียงแค่กลุ่มสามมิตรที่จะยึดพรรคมาบริหารเองสองปอเคาะตั้งพรรคสำรองโดยมอบหมายให้ปลัดฉได้ดิบได้ดีในยุคยิ่งลักษณ์คอยเดินเกมดีลลับ ล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลบิ๊กฉิ่งนายฉัตรชัย พรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวที่สองปอมอบหมายให้ตั้งพรรคการเมืองสำรองว่าตอนนี้ตนยังเป็นข้าราชการอยู่ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรแบบนั้นได้และไม่เคยมีใครมาพูดมาชักชวนแต่อย่างใดหน้าที่ของตนตอนนี้คือการช่วยเหลือประชาชนดูแลประชาชนในขอบข่ายงานของกระทรวงมหาดไทยไม่ทำเกินหน้าที่ ผมรับราชการมา สามสิบหก ปี รู้ดีว่าการเป็นข้าราชการควรจะทำอะไร การครองตน ครองคน ครองงาน รู้ว่าอะไรควรไม่ควร เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นกับพรรคการเมือง ตอนนี้มีแต่คำสั่งให้ดูแลพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน ผมเองเป็นข้าราชการอาชีพ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร ตั้งแต่เป็นปลัดอำเภอ กระทั่งมาเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย ผมจะทำวันนี้ในหน้าที่ให้ดีที่สุด ปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจและแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ